สวัสดีจ้า วันนี้ก็พามาชมงานบุญบวชจ้า งานบุญบวชอยู่บ้านโจดจ้ะ โปงลางจ้ะ โปงลาง วันนี้มีงานอยู่ที่บ้านโจด คือโปงลางเด้อจ้ะ เพิ่นก็ได้เอามาเฉลิมฉลองในวันงานบวช ประเพณีของจังหวัดกาฬสินธุ์ ขึ้นชื่อลือชาจ้ะ คือโปงลางอยู่ที่ ณ บ้านโจดตอนนี้นะคะ เอามาฉลองงานบุญบวชจ้ะ ทำบุญบวชอยู่ที่บ้านโจดเด้อจ้ะ โอเคจ้า เชิญชม ม่วนๆ ไปนำกันจ้า ประเพณีของภาคอีสานจังหวัดกาฬสินธุ์จ้า บาดนี้ช่วงตลกเด้อจ้า ตลกออกมาแล้วบาดนี้ ม่วนจ้า
เอ้า บ่ ผู้ใดนั่งเป็นหนอน มาบักหล่าขึ้นมานั่น ขึ้นมาแม่ คือว่าเจ้าของหล่อปานนั้น นางไหก็ขึ้นมา ขึ้นมาเหมิด มาหมดเพื่อนเพื่อนไปไหน จ้า อันเสียงแล้วแต่เป็นยังไงเนาะ ใหญ่บ่ บ่ บ่ โอ้ย เสียงใหญ่กับเสียงแหลม โอ้ แถวออกมาแล้ว เอามาแนะนำตัวเร็ว แนะนำตัว นั่น ไมค์บ่ดังอีกแล้ว ทำไมเริ่มเปิด คุณน่ะ ตื่นเต้นหลายมาแสดงมา มานั่งไหนก็แก่ออกมาดี
ทดสอบ โอ้ ดังอยู่เนาะ
ดังอยู่
ครับ สวัสดีครับ น้องจูด้งครับผม ชื่อว่าน้องจูด้งครับ ชื่อแท้ชื่อว่าชินวุฒิ ดำรงศิลป์ครับ
บาดนางไหชื่อว่าหยังบาดนี้ แนะนำเลยลูก
สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อฟ้า ชื่อจริงชื่อลัดดาวัลย์ค่ะ
เดี๋ยวตื่นเต้นมาจากไส
โอครับผม
ชื่ออีหลี
ชื่อ
เว้าว่าชื่ออีหลี
ชื่ออีหลี ผมชื่อชัยพลครับ
ชัยพล
แม่นครับ
นามสกุล
นามสกุลจันทรัตน์ครับ
นามสกุลเด้าดี
จันทรัตน์ครับ
โอ้ จันทรัตน์ จะเป็นดัดจริตนะ โอ้ย มาอยู่วงโปงลางต้องเว้าลาวเป็น ยายนั่นบ่ต้องเว้าอีก
เอ้า
เอ้า
พูดเขาถ่ายอยู่บนนี้ผู้หนึ่ง
เอ้ย อันชื่อว่าหยังใดกับผู้นี้ ผู้นี้งามๆ มาใกล้พระเอกนี่ นักร้องยอดเยี่ยมระดับประเทศเด้นี่ เอาชื่อหยังอีหล่า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเนยนะคะ
ชื่อเนย ชื่ออีหลีเหรอคะ
เด็กหญิงจิรดา คำพยา
เอา ก็เป็นเด็กหญิงอยู่ อยู่ ม.ใดคือว่าเป็นเด็กหญิง
อยู่ ม.1 ค่ะ
ม.1 นะ
อีหล่า เดี๋ยวรุ่นเดียวกันกับหล่าเลยตัวนี้
พ่อ
นี่
ฉันอยู่ 1/2
โอ้ นั่นอันนี้อยู่ 1/6 สะพอมันบ่พอกัน
นั่นมันบ่พอกัน เพราะเขาเรียนเก่ง เขาเลยได้อยู่ 1/2 ป๊าด นักร้องแต่ละคนนี่เพิ่นก็มาในโควตานักแสดงนักร้องนะคะ นี่ล่ะสิวางเนื้อโต หรือว่านักร้องที่ว่าเป็นผู้นำของวงของเฮานะคะ ยังมีอีกหลายอยู่เด้ ผู้นักแสดงของเฮา เอา เอานั่งไหเขา นั่งไหเลยลูก เขานั่งไหเลย เขานั่งไห โอ้ย เอาเฮ้ย ได้เว้ย เว้ย เอา เอา
เป็นยังไงจ๊ะ นี่ละจ้ะ งานบุญบวชก็เฉลิมฉลองประเพณีของภาคอีสานเนาะจ้ะ ม่วนบ่จ้ะ นี่ก็คือประเพณีของกาฬสินธุ์ ขึ้นชื่อลือชาของงานโปงลางจ้ะ โอเคจ้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ มีอะไรสวยๆ งามๆ สนุก หรือม่วน กุลปาลีก็จะเอามาให้เพื่อนๆ ทุกๆ คนได้ชมด้วยกันอย่างนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีทุกๆ คนจ้า